สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Beam Oil Channel
ใช่แล้วครับ เป็นวันที่เราต้องมาพบปะกับพ่อแม่หลาย ๆ คนหลาย
ใช
ๆ ท่านด้วยกัน
่คือเอาง่ายๆว่าเราจะพาพี่ธีร์กับน้องพีนะคะ มาเข้าสังคมนั่นเอง <laughs> นี่กบัวนะคะกบัวกบัวยังไม่เห็นเห็นแต่อาตั้มอ่านี่ไงกบัว อ่าแล้วก็เกือบลืมไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Beam Oil Channel ด้วยนะคะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวตามเราเข้าไปเลยฮะ
ตามเข้ามาเลย เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ Lilliput เป็นคาเฟ่สำหรับเด็กนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะ
น้องจินนี่
เอ้ยใส่หน่อย
อ่าจูดี้ใส่พับก่อนลูก
เป็นผู้หญิงแล้ว
อ้า ยิ้ม
เกินเกินผู้ชาย
ดูคนนี้มองดูคนนี้มอง
สาวๆไงลูก ไม่เคยเจอสาว
งงเลยจ๊ะเอ๋
อยากได้ผู้ชายไหมลูก
ๆ อยากได้ผู้ชาย
จ๊ะเอ๋
อยากได้ผู้ชายหมายถึงว่า
โถ
พูดไงอะแปลกๆอะ
ร้านนี้นะคะเขาเอารถเข็นเข้าไม่ได้นะจ๊ะเผื่อใครจะมาจะได้รู้ไว้ รักษาความสะอาด
ถอดรองเท้าก่อน
พี่ทีมเอารองเท้ามาใส่ล็อกเกอร์เลยพี่
โอ้มีเมียดูแลนะครับ
เพิ่มเงินเดือนให้ด้วย
เอาเอา ซื้อถุงเท้าก่อนนะคะ เพราะแม่ใส่รองเท้า
ของน้องมี อย่างที่สองก็คือเราต้องมีถุงเท้านะคะถุงเท้าน่ารักเชียว นี่เราเจอ the gang ของเราแล้วค่ะ เย้ ตาเว
นี่นี่คนนี้เป็นคนเลือกร้าน
เคยเรียนทำไมไม่บอกคะว่าต้องใช้ถุงเท้าด้วย
เพิ่งนึกออกเมื่อเช้าเหมือนกันค่ะ
เด็กๆก็ต้องใส่ถุงเท้านะคะเพื่อความสะอาด
ดีใจค่ะ
ดีใจ นี่คืออะไรกล้องชนกันสุดฤทธิ์
กล้องชนกันไปอีก
แอบตรงนี้เขามีม้าหมุนน่ารักด้วยนะ
แล้วไงเล่นไงอ่ะ ม้าหมุนนะฮะ
บ๊ายบายบ๊ายบายจี้บ๊ายบายทำยังไงลูกที่แบบมีสอนทำไง ชอบ ชอบขี่ม้า
ขี่ม้ากันดีกว่าจูนี่ขี่ได้เปล่า
งงงง
งงเหรองงเหรอวันนี้เจอคนเยอะนะ เอ้า ทำไมอ่ะเปลี่ยนคนอุ้มแล้ว ชอบคนสวยครับ
เราไปไง น้องเหมือนงงเราอะ
พี่ธีร์ลูก ชอบไหม ชอบขี่ม้า เอ้ยแค่นี้แบบ มีก็ฟินแล้วนะ ฟินแล้วนะ
ดูดิเขายิ้มใหญ่เลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องพี happy น้องพี happy
ไว้เนื้อไว้ตัวเหรอคะลูก
ไหวตัวไหวตัวเล่นตอนนิดนึง
เธอไว้ตัวมากโอเคเลยนะคนสาวสวย
ไว้ตัวเหรอ ทำไมลูก
อ่าเพื่อนคนต่อไปมาแล้วครับ
เดี๋ยวขอปรับสภาพครึ่งชั่วโมงนะคะ
ปั๊มนิดนึงปั๊มนิดนึง ตินตินดูตาขวาง น้องตินดูตาขวางใส่ป้าเลยลูก
มีช็อกโกแลตลาเต้เหรอ
ค่ะร้อนหรือเย็นดีคะ
เอาเย็นแล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็ royal milk milk tea
ค่ะ
แล้วมีเมนูอะไรแนะนำไหมฮะ
เอ่อเมนูแนะนำนะคะจะเป็นเอ่ออันนี้ค่ะ จะเป็นข้าวผัดกิมจิเบคอนไก่ค่ะแล้วก็เป็นต็อกบกกีค่ะ
น้องบัวแล้วยูยูอ่ะ
ไม่ได้มา
ทำไมอ่ะ
ก็คิ้วแตกหมอแบบไม่ให้โดนแดดอะไรก็เลยรู้สึกว่าเอออย่าเพิ่งมาดีกว่านางเจอคนเยอะแล้วแบบบางทีก็ใจบางเดี๋ยวร้องไห้
เฮ้ยเราสั่งแต่แบบของกินเล่นนะ
ที่กินกับที่รู้สึก
กินพิซซ่าป่ะ พิซซ่าไหมล่ะ
อืมเอาว่าสั่งอะไรเป็นขนมปังทานง่ายๆ
ที่แบบว่าหยิบขึ้นมากินได้อะไรเงี้ยนะ
ชอบคนตัวไหล ชอบไงอ่ะขับเป็นหรือเปล่าเราอ่ะ
โอ้ย น้องพี
โอ้โห นี่เดินหาสาวเลยนะเนี่ย
ชอบคนสวยๆนะเนี่ยเราอ่ะ
เราเดินหา
ดีไหมลูก ลูกรู้สึกแบบว่า
เรามาถ่าย
สมองเซลล์สมองทำงาน มีพัฒนาการการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ยิ้มหวานที่สุด
คนนี้ดีกว่าคนนี้น่ารัก
หวานที่สุด หน้าแป้น
แป้นมากเลยลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับเก่งจังเลยลูก อุ้ย
พี่บีมบอกแปลว่าไม่ได้อุ้มลูกไงคือถ้าอุ้มลูกไปด้วยก็จะร้อนทันที
ตอนนี้จักรแล้เปลี่ยนแล้วหนาวใช่ไหมมัน
ป่ะ ป่ะป่ะ ถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปกันดีกว่า
ถ่ายรูปกันดีกว่าป่ะ
ทุกคนกับข้าวคือดีงามมาก นี่คือข้าวผัดกิมจิไก่ทอดค่ะ
อ่านี่เรามีเสียงซาว
นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดบูลโกกีค่ะ ในส่วนนี้เป็นสิ่งที่เป็น favorite item ของลูกหลานนะคะ นั่นก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า
และเฟรนช์ฟรายค่ะ
แพงมาก แพงอ่ะแต่คือ
นี่กำลังพูดถึงโรงเรียนลูกแล้วจ้ะ
เขาถามอยู่ไง
ใช่ครับ บอกว่าแผนโรงเรียนลูกหรือยังอะไร
อ๋อเราเราก็ plan ไว้แล้วเนอะบอกเขาไป
โรงเรียนวัดแถวบ้าน
น้องพี่ยังคงชอบขี่ม้าอยู่แล้วเออมีความสุขจังเลยเนาะ
เขากินทุกอย่างแล้ว
ใช่ใช่
แม่เก้าเดือน
นี่ มันหยอดทุกอย่างใส่ปากลูกบอกตรงๆช็อกโกแลตนูเทลล่ หยอดหมดอ่ะ
โอ้นี่ถ้าเผื่อพี่ธีร์ไปเกิดเป็นลูกแบบแอปเปิลก็คง happy นะ
ก็คือจะตัวใหญ่กว่านี้อีกอะ
มอง แม่ไม่ให้กินอะไรแปลก
แล้วนี่เขากินนมกินข้าวดีไหมคะ
กินข้าวเยอะกิน
กินเยอะ กินเยอะ
กินประมาณ
ครั้งหนึ่งประมาณสิบช้อนนะ
ช้อนโต๊ะแต่ประมาณเนี้ย
เยอะไหมเรียก
สิบช้อนโต๊ะ
ดูดิอันนี้
กินโชว์กินโชว์
เป็นไฟของทอด
โอ้ย
เอาซะหน่อยไหมล่ะให้ซะหน่อยไหมล่ะ
เฟรนช์ฟราย
ตายแล้ว
นี่พ่อพ่อจะให้ลูกกินเฟรนช์ฟราย
วันนี้แหละ
นะนะ
ใช่เลยอ่ะ
ได้ไหมเนี่ย
มันต้องเคี้ยว
โอ้โหดูดูคนนี้ นี่ดูผู้เชี่ยวชาญ ดูผู้เชี่ยวชาญ น้องพี่ พี่ธี พี่ธีบ๊ายบาย
ได้ก่อนบ๊ายบายเลย
ควบหมาควบหมาควบหมาอ้วน ฮัลโหลน้องพี่ พี่ธีได้กินแล้วน้องพีต้องกินด้วยลูกนั่นน่ะ เดี๋ยวมันมีบีเอาข้างในนิ่มๆให้ดีกว่าเนาะ อ้าวอีกแล้วลูก มีการสั่งน้ำให้เมียด้วยนะคะไม่อยากจะเชื่อเลย
วันนี้เรารู้สึกว่าลูกเราอ่ะ
ร่าเริงนะเออบอกแล้วว่าเด็กอ่ะเราอย่าคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องนะคะการที่ได้พาเขาออกไปดูนู่นดูนี่หรือว่าออกไปแบบเจอคนบ้างหรือเอาไปสวนสัตว์อะไรเงี้ยออยว่าพัฒนาการทางอารมณ์หรือว่า
enjoy อ่ะ enjoy
อี คิว เขาเนี่ยออยว่ามันได้นะตรงนั้นนะอยากจะให้ดู ดีมาก <laughs> จานนี้ อ่ะ
แต่บอกว่าน้องพีเนี่ย สังเกตว่าชอบสาวๆ
สาวๆสวยๆนะ
อืม
น้องหลับปุ๋ยน้องแอปเปิลเนี่ยนางให้อุ้มนะจ๊ะ แล้วก็น้องสาวน้องแอปเปิล นางยอมให้อุ้มแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบเราพาลูกมาเจอเพื่อนๆเยอะขนาดนี้นะคะ ถ่ายรูปรูปรวมหมู่กันเกิดขึ้นนะคะนี่สมาชิกของเรา เยอะแยะ น้องเจนค่ะสวัสดีค่ะ
ยิ้มเร็วเห็นกล้องเร็ว
กี่เดือนแล้วอะคะหกเดือนแล้วค่ะโหนี่คือชนะชนะทุกคน
หกแล้วครับ
หกเดือน
เราแพ้เราแพ้เลยอ้วน
เอ๋วันนี้เจอเพื่อนนะวันนี้มันคึกคืน
โห ตัวใหญ่มาก
ถ่ายรูปเสร็จนะฮะก็ ต้องให้รางวัลหน่อย โอ
เอ๊ะ อะไรนะโอ้โหคายเลยคายเลย
้ เดี๋ยวเราจะไปบ่อบอลกันนะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาพ่อ พ่อลื่น สรุปคือผู้ใหญ่สนุกสนุกที่สุด อ้าวมากระโดดกันใหญ่เลยกระโดดกันใหญ่
คุณแม่ก็ถ่ายไม่ไหวถุงเท้าเลยแม่
ว้ายป้านุชไม่ไหวแล้วป้านุชล้ม
ข้างหลัง แล้วดูเด็ก
พาเขาไปตรงนู้นนะ
จุดนี้ก็คือขอแอบมาอยู่มุมนี้ดีกว่าสงบ
อ่าสมวัยตรงนี้สมวัยแล้ว
สมวัย
อ่ะสมวัยสมวัย
จ้ะลูก มาโด
พี่ พี่สนุกไหม โอ้โหไม่โดดเหรอลูก
เชิญเลยค่ะ พ่อดูสนุกกับลูกอ่ะบอกเลย เฮ้ยพี่ทีดิพี่ทีให้คนล้อใหญ่เลย
เออพี่ทีชอบตัวเองชอบกระโดดไง ที่ดูเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
เหนื่อยมากเลยเดี๋ยวให้ลูกเล่นแบบผู้ดีดีกว่า สาวลูก
เอออะไรไปถ่ายสิลูกจีบสาว
หาจีบสาวหน่อยโอ้ยลุมเลยลุม
ชอบเลยอ่ะ เนื้อหอมเนื้อหอมบอกเลยว่าเนื้อหอมมาก
ผู้ชายดูท่าทางมาปลดทรัพย์
เหมือนขโมยของมากกว่ามาจีบสาว
ขโมยของเล่นน่ะลูกฮะ
เอ้ยเรียกเรียกเรียก
โอ
นี่ลูก้มาม่าสอนไว้ยังไงลูก
ย อย่าโจมจู่โจมผู้ชายเร็วนะ
อย่าจู่โจมเขาโอ๊ย
หอมแก้มเขาอีกเอ้ยแอยอมใช่ไหมต้องยอมน้องสาว
ไม่เป็นไรลูกอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ทำได้ เอาเลยลูก
โอ้ยเรื่องไม่ถูกเลยเนอะเรา ไม่เอาลูกไม่ถอด ไม่ถอดลูกพี่พี
พี่ทีครับพี่ทีครับ
สวัสดีครับเป็นไงวันนี้สนุกไหมลูกน้องพี น้องพี น้องพีน้องพีสนุกไหมครับ น้องพี
ไม่สนใจ
น้องพีสนุกไหมครับ อ่า อ่าแปลว่าสนุกนะฮะ
วิธีสนุกมากว้ายอย่าลูก
เปิดตัวลูกคนใหม่ค่ะ
เขากลัวหนูหมดแล้วอ่ะ
อามาคุณแม่เข้าไปอีกคนหนึ่งทุกคนโบกมือ bye bye ก่อนเออ
เธอไม่ถ่ายภาพนิ่ง
เออถ่ายภาพนิ่งด้วยอ่ะ
โอ้ยดูแอลสา
พี่ธีร์น้องพีน้องพีทุกคนทุกคนหันมาทางนี้เร็วมาเร็วดึงจุ๊บออกดึงจุ๊บออกทั้งคู่เลยเร็วหนึ่งสองสามโอ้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 ก็รัวแล้วโอ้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 
แม่แม่ค่ะเดี๋ยวเราทำท่านี้กันนะคะ
ว้าว เย้ อยู่ดีลูกก็คว้าช็อกโกแลตนะฮะลงมา เละ เมียก็แบบ ช่วยดูแลนะฮะแม่สีเรือน
ขึ้นเงินเดือนให้ด้วยนะ
เดี๋ยวให้ดูใบหน้าของคนที่อ๋อไม่ใช่คนนี้นะฮะ คนที่ทำคือคนนี้ เลิฟอ่ะ
เลอะครับ ดูดิดูสิ นี่หลักฐานดูพุง
ฐานเต็มเต็ม
ดูพี่เลี้ยงสนุกกว่าลูกอีก ดูน้องพีน้องพีส่องกระจกแบบว่าเพลีย
เราก็อยากดู
อ่ะเดี๋ยวลงมาโดดไหมคะ เห็นไหมพอแล้ว โอ๊ยแม่เหนื่อยมาก
ไหวไหมลูก หนึ่งสองสาม โอเคฮะตลาดวายแล้วนะครับ
ตลาดวายแล้วค่ะทุกคนเริ่มทยอยกันกลับบ้านแล้วนะคะรวมถึงบ้านเราด้วยนะคะเพราะว่า ลูกๆง่วงนอนมากแล้ว อ่ะ
โอเค
เราก็
ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะผม
ค่ะ
หวังว่าวันนี้จะสนุกกันนะฮะวุ่นวายนิดหน่อย
พ่อกับแม่เหนื่อยมากบอกเลย <laughs> ไม่ได้หยุดหย่อนเลยวันนี้
โอเคยังไงย้ำอีกทีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe ด้วยนะครับช่อง Beam Oil Channel นะครับ
ใช่แล้วค่ะ บาย หลังจากที่ไปปล่อยพลัง มอมแมมอ้วน <laughs> โถลูกดูสิมอมแมมไปหมดเลยแล้วก็หมดหมดสติไปแล้ว น้องพีก็คือหมดสติไปแล้วเช่นกันนะคะ แต่คือไม่มีใครตลกเท่าอ้วนแล้วดู